สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ในช่อง N510 ตอนนี้เราอยู่ในเกม rofruit 2 กันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาสอนการ ฟาร์มเมฆแดงที่หมู่บ้านนารูโตะกันนะครับ สำหรับใครที่ต้องการฟาร์มเมฆแดงต้องเวลถึง 300 ก่อนนะ แล้วก็ให้มาตรงนี้เลยตามมา ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านนารูโตะกันแล้วนะ หมู่บ้านมันก็จะเป็นแบบนี้ ให้กด set spawn ตรงนี้นะ พอมาถึงแล้วให้ทุกคนมาตรงนี้ ให้มายืนอยู่ตัวนี้นะ หรือจะยืนตัวไหนก็ได้สีตัวนี้ แล้วก็เอาดาบ อะไรไม่รู้ สีม่วงๆนี้ออกมาแล้วให้กดตีธรรมดา ถ้าจะให้ฟาร์มเร็วๆก็ต้องตี one shot แล้วก็ใครมี macro ก็ตั้งได้นะ กดตีไปเรื่อยๆ แล้วก็กด skill X ใส่ตรงกลาง แค่นี้เราก็จะได้ฟาร์ม 1 ครั้ง 1 ตัว แล้วก็รอ cooldown skill X มันก็จะวนไปแบบนี้เรื่อยๆ หรือใครที่ตั้ง macro เก่งนะก็ตั้ง skill Z ก็ได้ skill Z มันจะ เดินไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็ใส่ skill X ไป ให้ตีวนแบบนี้เรื่อยๆ สำหรับใครที่ถามว่าเอาเมฆแดงไปทำอะไรนะ ให้มาตรงนี้ครับ ให้เราพุ่งมาตรงนี้ มันจะมี NPC ตัวหนึ่งที่ใช้เมฆแดงแรก นั่นก็คือตัวนี้ อันแรกเลยจะมีโทเค็นนะฮะ มี 100 เมฆแดงเท่ากับ 50 โทเค็น เอ้ย 500 โทเค็น ต่อไปก็เข็มขัดซาสึเกะนะฮะ ตัวนี้ status ถือว่าดีบวก คูณ damage ดาบ แล้วก็อะไรอีกเนี่ย 1.8% แล้วก็บวกเลือดอีก 4,000 ฮะ ต่อไปดาบนี้ใบมีดโลกผมยังไม่ได้นะ แล้วก็พลัง ซาสึเกะลิง ก็ 10,000 นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ แล้วก็ความเจ็บปวดของเพนนะ 1 ล้านครับ ใช่ปะ โอเค 1 ล้าน แล้วก็ดาบนี้นะ ดาบที่เราใช้ฟาร์ม 7,500 เมฆแดงนะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีหาดาบนี้ง่ายๆนะ ก็คือเราใช้ดาบอะไรก็ได้ตี ให้ได้เมฆแดงปุ๊บ เราก็ไปแลกโทเค็นให้ได้ 20,000 นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ให้มาตรงนี้ปุ๊บ ให้เราซื้อ ด้ามดาบนะ ใบมีด 1,000 อันนะ แล้วก็ไปคราฟที่เกาะ SAO เราก็จะได้มาในราคา 20,000 เพชร ถ้าเราเอามีดแดงไปแลก 7,500 เลย มันจะเสียเปล่านะ เพราะมันเกิน 2-3 หมื่นอยู่แล้ว คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวมาสั้นเกินไป เดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันสัก 10 ผลกันดีกว่านะ เราจะกดรัวๆกันเลย มาดูว่าผลแป้งจะออกไหม ไอ้โดนัท ผลแป้ง อ้าว ขาดอันนึง กดไปเลยนะ ไม่ออกนะครับ มีแมกมา แล้วก็ ผลแรงน้ำถ่วงแล้วก็แมกมาอีกแล้ว เราก็ได้แต่ผลเกลือนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบ กันแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย